สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตภาพรวมของพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือน ประจำเดือนมีนาคม 2567 ของผมนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ ก่อนที่จะไปดูภาพรวมของพอร์ตของผมณตอนนี้นะครับ เราไปดูภาพรวมของตลาดหุ้นณตอนนี้กันก่อนนะครับ ตลาดหุ้นเซ็ตเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับ ดัชนีเซ็ตปิดเมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ปิดอยู่ที่บริเวณ 1,381.04 จุด ซึ่งก็ยังไม่สามารถที่จะ ขึ้นไปยืนเหนือ 1,400 จุดได้เลยนะครับ ดัชนีเซ็ตก็วิ่งอยู่ประมาณนี้ แล้วก็กรอบการเคลื่อนไหวก็ไม่ได้แรงมากนะครับ อย่างเมื่อวันศุกร์เนี่ยช่วงตอนเช้าก็จะวิ่งขึ้นลง อยู่ในแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนไปเป็นเส้นตรงธรรมดา แต่พอมาช่วงบ่ายเนี่ยก็มีแรงเทขายลงมานะครับทำให้ดัชนีเซ็ตก็มีการปิดตัวลดลงมานะครับ ปิดตัวลงมาประมาณ 6.58 จุดนะครับ หรือว่าปิดลบประมาณ 0.47% เมื่อเทียบจากวันก่อนหน้านั้น เมื่อเราไปดูมุมมองในกราฟเทคนิคของดัชนีเซ็ตเราก็จะเห็นว่ากรอบการเคลื่อนไหวของดัชนีเซ็ตนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวในแนวโน้มของการเป็นขาลง เพียงแต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของเขามันจะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบ sideway แต่มันก็ยังเป็น sideway ที่มีโอกาสที่จะลงไปต่อได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นทั้งมุมมองในกราฟรายวันนะครับ แล้วก็ในมุมมองของกราฟรายสัปดาห์ด้วยนะ ในส่วนของมุมมองในกราฟรายเดือนเนี่ยยังถือว่าแนวโน้มของดัชนีเซ็ตก็ยังคงยังไม่เสียทรงนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่ ถ้าเกิดว่าดัชนีเซ็ตลงไปสัมผัสเส้น MA 200 ในกราฟรายเดือนเนี่ยแล้วมันเด้งกลับขึ้นมาก็มีโอกาสที่ดัชนีเซ็ตอาจจะกลับตัวมาเป็นขาขึ้นในมุมมองของกราฟรายวันแล้วก็รายเดือนได้นะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ต่อมาเรามาดูกันที่ภาพรวมการซื้อขายที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนมีนาคม ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 22 มีนาคม 2567 แล้วก็จะพบว่า ฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อนะครับ ก็ยังคงเป็นนักลงทุนรายย่อยนะหรือว่านักลงทุนภายในประเทศนะครับ ที่ซื้อสุทธิประมาณ 37,832 ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของทางสถาบันในประเทศนะครับ ที่ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ 4,445 ล้านบาท ส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งขายจ๋าๆเลยนะครับ ก็หนีไม่พ้นนักทุนต่างชาตินะที่ขายสุทธิออกมาประมาณ 41,200 ล้านบาทนะครับ แล้วก็โบรกเกอร์นะครับขายสุทธิออกมาประมาณ 1,077 ล้านบาท ก็เรียกได้ว่าก็ยังขายกันแบบไม่หยุดเลยนะในส่วนของทางนักลงทุนต่างชาตินะครับ เมื่อเรามาดูภาพรวมของทั้งปี 67 นี้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 22 มีนาคม 2567 เราก็จะเห็นว่าฝั่งที่เป็นฝั่งที่ซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็หนีไม่พ้นในส่วนของนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศ หรือว่ารายย่อยนะครับที่ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ 75,032 ล้านบาท ส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งขายนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน 3 กลุ่มแต่กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ขายนำมาเลยก็ยังคงเป็นนักลงทุนต่างชาติที่ขายสุทธิออกมาประมาณ 69,213 ล้านบาท ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของทางสถาบันนะครับขายสุทธิออกมาประมาณ 3,416 ล้านบาท แล้วก็ Blogger นะครับขายสุทธิออกมาประมาณ 2,402 ล้านบาท ก็โดยภาพรวมก็ สถาบันกับ Blogger อาจจะไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญเพราะว่าฝั่งที่เป็นฝั่งขายเยอะที่สุดเนี่ยก็ยังคงเป็นต่างชาตินะครับและรายย่อยอย่างพวกเราก็ยังคงเป็นฝั่งที่ซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยที่ค่าเงินบาทณปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ระดับ36 บาทกว่าๆนะต่อ1ดอลลาร์นะครับ ก็ดูแนวโน้มโดยภาพรวมใหญ่แล้วก็มีโอกาสที่ก็ยังมีโอกาสที่ค่าเงินบาทน่าจะ อ่อนค่าลงไปได้อีกนะครับ แต่ว่าในเร็วๆนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับณปัจจุบันนี้ แล้วก็แนวโน้มการความเป็นไปได้ที่ตลาดหุ้นจะมี action อะไรต่อนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันก็มีโอกาสที่น่าจะลงไปได้อีกแต่อาจจะไม่ได้ลงไปเยอะมากอะไรเงี้ยนะครับเพราะ gap ในการลงมันน่าจะน้อยแล้วนะครับแต่ถามว่าในช่วงนี้มันจะขึ้นไปมันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ไหมหรือมันจะ rebound แล้วก็ปรับตัวเป็นขาขึ้นได้ไหมอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็ สำหรับผมก็ยังหาเหตุผลมารองรับในส่วนตรงนี้ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นในเร็วๆนี้ก็ยังมองว่ามันก็ยัง น่าจะไม่ใช่ช่วงที่ตลาดหุ้นน่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราไปดูในส่วนของหุ้นรายตัวอันนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของรายตัวนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะตอนนี้ก็อาจจะมาดูงบการเงินของเขาก่อนเนาะ งบดีก็ อาจจะมีโอกาสที่หุ้นตัวนั้นน่าจะปรับตัวขึ้นไปนะครับ นะ โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของภาพรวมของพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือนประจำเดือนมีนาคม 2567 ของผมนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็ซื้อเข้ามาแบบเดิมนะครับแต่ว่าปริมาณการซื้อมันก็จะลดลงเนื่องจากว่ามันก็จะมีบางหุ้นที่ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงแต่ก็มีบางหุ้นที่ราคาก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับในส่วนของหุ้นที่ผมมีการซื้อเข้ามา เริ่มต้นที่ BTS นะครับผมซื้อเข้ามาจำนวน 70 หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับก็คือ5บาท40สตางค์ต่อหุ้น ตัวต่อมานะครับก็คือ CPO ซื้อเข้ามาจำนวน 8 หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับก็คือ57บาท25สตางค์ต่อหุ้น ตัวที่ 3 นะครับ หุ้น LPH ก็ซื้อเข้ามาจำนวน 71 หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับก็อยู่ที่4บาท74 สตางค์ต่อหุ้น ตัวที่ 4 นะครับ หุ้น PT ซื้อเข้ามาจำนวน 44 หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับก็คือ8บาท20 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ซื้อเข้ามาก็คือหุ้น PTT ซื้อเข้ามาจำนวน 12 หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับก็คือ 34บาท75 สตางค์ต่อหุ้น โดยเงินที่ผมเติมเข้ามาก็คือ 2,000 บาทนะครับ เดือนนี้ยังไม่มีปันผลเข้ามา แต่ว่าเข้าใจว่าเดือนต่อๆไปนี้ ปันผลจะเริ่มเข้ามาแล้ว เพราะว่าแต่ละหุ้นหลายๆบริษัทนะครับ ก็มีการประกาศขึ้น XD ไปหลายตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็น CPO หุ้น PT หุ้น PTT นะครับ มีการประกาศขึ้น XD ไปแล้วในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีการไปจ่ายปันผลในเดือนต่อๆไปอะไรอย่างนี้นั่นเอง ทีนี้เมื่อเรามาดูภาพรวมของพอร์ตของผมณตอนนี้นะครับ ก็จะพบว่าผมมีหุ้น BTS อยู่จำนวน 2,917 หน่วย ราคาต้นทุนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ8บาท94 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับ ก็อยู่ที่5บาท45 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งก็หมายความว่า BTS ของผมตอนนี้ก็ติดลบเยอะที่สุดแล้วในพอร์ตของผมนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 39.07% ก็ใกล้ๆจะไปถึง 50% แล้ว ก็มานั่งคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีว่ากับตัวนี้นะครับ จะลดปริมาณการซื้อดีไหม หรือว่าจะตัดสินใจขายออกมาหรือเปล่า หรือเราไปผิดทางหรือเปล่า ก็รอดูอยู่นะครับ ในส่วนของทางหุ้น BTS ตัวต่อมานะครับ CPO ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 405 หน่วยนะ ราคาต้นทุนนะครับก็อยู่ที่ 63 บาท 40 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ 54 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น CPO นะครับของผมเองก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 14.43% หุ้นตัวนี้จะค่อนข้างเหวี่ยงหน่อยนะในพอร์ตของผมนะครับ บางทีก็ลบน้อย บางทีก็ลบเยอะ บางทีก็ขึ้นมาเป็นบวกภายในเดือน แต่สุดท้ายก็ปิดลบอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวที่ 3 หุ้น LPH นะครับก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 1,234 หน่วย ราคาต้นทุนนะครับก็อยู่ที่5บาท25 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่4บาท74 สตางค์ต่อหุ้น ตัวนี้ก็ยังคงติดลบนะครับ ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 9.76% ตัวที่ 4 นะครับ หุ้น PT ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 3,479 หน่วย ราคาต้นทุนนะครับก็อยู่ที่6บาท57 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่7บาท95 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น PT นะครับก็ยังคงบวกอยู่นะ ปัจจุบันก็บวกอยู่ที่ประมาณ 0.08% แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ หุ้น PTT ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 683 หน่วย ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ 36 บาท 87 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับ ก็อยู่ที่ 34 บาทต่อหุ้น หุ้น PTT ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 7.79% นะครับ และโดยภาพรวมแล้วพอร์ตของผมก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 10.99% นะครับ ซึ่งก็ถือว่าติดลบค่อนข้างเยอะพอสมควร หลักๆก็จะเป็นมาจากในส่วนของหุ้น BTS นะครับ ที่ดึงทำให้พอร์ตมันติดลบเยอะขนาดนี้ ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าผมจะทำยังไงกับหุ้นตัวนี้นะครับ หรืออาจจะ ignore ไปเลยนะครับ นิ่งเฉยไปหรือเปล่านะ อาจจะไม่ขายอาจจะ ไม่ซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันก่อน เพราะผมก็ติดตามข่าวของหุ้น BTS อยู่พอสมควรนะครับ ปัจจุบันต้นทุนรวมของผมณตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 16,274 บาท ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของเงินที่ผมมีการเติมเข้ามาทุกๆเดือนเดือนละ 2,000 บาทเนี่ย อยู่ที่ 98,000 บาทนะครับ ที่เหลือก็เป็นในส่วนของปันผลที่ผมได้รับในแต่ละรอบ ก็มีการเติมเข้ามา แล้วก็ส่วนต่างราคานะครับ ที่ผมมีการขายหุ้นออกไป ก็เพิ่มตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ ก็ทำให้เป็นต้นทุนรวมประมาณนี้ อ่ะ แล้วเพื่อนๆนะครับ พอร์ตของเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงนะ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างคลิปนี้หน่อยละกันนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังทำ DCA ไม่ว่าจะทำหลังจากที่ผมทำมา หรือว่าทำพร้อมๆกับผมนะครับ มาพูดคุยกันหน่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ